สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันที่นานะคะ ทุกคนคะ ริมสระนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ด้านบนนี้นะคะ เราก็ถากถางหญ้านะคะ มีทั้งหญ้าคานะคะ แล้วก็วัชพืชต่างๆ ที่เราไม่ได้ต้องการจะเก็บไว้นะคะ ทุกคนเนาะนี่นะคะ ถางมาเรื่อยนะคะ จาก สุดนู่นนะคะ ทุกคนทางนู้นเลยนะคะ ตั้งแต่วันแรกก็ทางนู้นมานะคะ ไล่มาทุกวันทุกวันนะคะ ทุกคนคะวันนี้มาหยุดที่ตรงนี้นะคะ ทุกคนมาถึงตรงนี้แล้วตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2กว่าๆแล้วนะคะ ทุกคนคะบรรยากาศก็ดีดีค่ะ ทุกคนคะนี่ค่ะ สระนาเรานะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะนี่นะคะ บรรยากาศดีนะคะนี่นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ พอถางมานะคะ ทุกคนแม่น้องอยากให้ดูว่าแม่น้องมาเจออะไรนะคะ ทุกคน เมื่อกี้เลยนะคะ ทุกคนคะ ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ว่าจะ คล้ายๆว่าจะถางมาให้ถึงประมาณแถวๆนี้ค่ะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไว้กลับบ้านไปก่อนไปรับ Nong Wray ก่อนนะคะ แต่ว่าเอาอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนเอาอีกนิดนึงนะคะ พอถางมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนตรงนี้ดูเหมือนจะเป็น คล้ายๆเป็นแถวแถวหนูอยู่นะคะ ทุกคนเนาะคล้ายๆว่ามีหนูอยู่แถวๆนี้นะคะ ทุกคนคะอาจจะเป็น รูเข้าแถวนี้นะคะ หรือเพราะว่าจะมี ดินแบบนี้นะคะ เนาะให้เราเห็นนะคะ ที่เป็นขุยๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็แม่น้องถางมาตรงนี้ค่ะ ทุกคน แอบมาตรงนี้นะคะแล้วก็ถางมาเรื่อยๆตรงนี้ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าแม่น้องเจออะไรค่ะ ทุกคนคะ นี่ค่ะทุกคน มาดูกันชัดๆเลยนะคะ ทุกคนคะ ว่าแม่น้องเจออะไรนะคะ ทุกคน แม่น้องก็รู้สึกว่า ความที่เราเจอเรารู้สึกว่าเป็นความโชคดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนคะ มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ทุกคน เพราะว่าคิดว่า คงไม่เจอแบบนี้ง่ายๆนะคะอันนี้ในความคิดของแม่น้องนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราเจออะไรนะคะ ทุกคน เดี๋ยวหาไม้ก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนคะ ดูค่ะทุกคน แล้วก็ตัวใหญ่มากค่ะทุกคนคะ ตัวใหญ่มากเลย นี่ค่ะ วันก่อนนู้นนะคะที่เรามาหว่านข้าวนะคะ พี่ชายก็เจออยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทุกคน แต่ไม่ใหญ่เท่านี้นะคะ ทุกคนตัวนี้ตัวใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาแอบมองแม่น้องด้วยนะคะ แม่น้องแอบเห็นสายตาของเขาด้วยนะ เนี่ยค่ะ ทุกคนตัวใหญ่มากเลย โอ้ย แม่น้องรู้สึกว่าตอนแม่น้องถางตรงนี้อะค่ะ แล้วแม่น้องเจอเขาปุ๊บน่ะ แม่น้องรู้สึกว่าโชคดี แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคน รู้สึกตื่นเต้นนะคะ นี่จ้ะ ตัวใหญ่มากนะคะ ทุกคน ตัวใหญ่มากเลย เขาโผล่หัวขึ้นมาด้วยเนาะ แล้วก็แอบมองแม่น้องด้วยนะ เนี่ยค่ะ อุ้ย ดูสิคะทุกคน แม่น้องรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ตอนที่เจอเขานะคะ เนี่ยค่ะ แม่น้องคิดว่าไม่น่าจะเจอแบบนี้ง่ายๆนะคะ ทุกคนเนาะ ถือเป็นความโชคดีนะคะสำหรับแม่น้องนะ แม่น้องได้เห็นเขาแบบนี้น่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นด้วย แล้วก็ดีใจที่ได้เจอเขาด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ตัวใหญ่มากนะคะ ทุกคน ตอนนี้นี่คุณยาย Nong Wray ยังไม่ทราบนะคะ ทุกคน คุณยายก็เหลาก้านมะพร้าวอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวก็จะบอกคุณยายด้วยนะ เนี่ยค่ะ ทุกคนคะ ตัวใหญ่มากเลย รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ทุกคน โอ้ย พี่เต่าทำอะไรอยู่ เนี่ยค่ะ ทุกคน ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็เรียกว่าพามาตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูด้านหลังเขาเนาะ นี่ค่ะทุกคน ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่ว่าแม่น้องไม่กล้าจับนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะบอกคุณยาย Nong Wray เนาะ จะบอกคุณยาย Nong Wray นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้คุณยาย Nong Wray มายกเขาออกจากตรงนี้นะคะ ทุกคนคะ นี่ค่ะ หรือว่า เอ๊ะ หรือเขาต้องอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวแม่น้องไว้ถามคุณยายเนาะ นี่ค่ะ ทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ เราเจอเต่าค่ะ วันนี้เราเจอเต่าตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ เขายังโอเคอยู่นะคะ ทุกคน อาจจะเห็นมดเดินนะคะเนาะ แต่เขาไม่ได้เป็นไรนะคะ เขายังแอบมองแม่น้องอยู่นะคะ ทุกคน มีเหลือบตามามองแม่น้องอยู่นะคะ นี่นะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็ดีๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูข้าวสักแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนคะ มาดูนาข้าวเนาะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนาข้าวก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็ดีๆนะคะ มีลมพัดมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน อาจจะมีแดดร้อนอยู่นะคะ แต่ว่ามีลมบรรยากาศก็ทำให้เราไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคน การทำงานก็บริเวณนี้ก็อยู่ในร่มด้วยนะคะ ทุกคน มีในร่ม อยู่ในร่มนะคะ ร่มไม้ แล้วก็รู้สึกว่ามีลมมาตลอดตลอดเวลาเลยค่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวมาดูเต่าอีกแป๊บหนึ่งค่ะ ทุกคนคะ นี่จ้า พี่เตา เขาแอบมองแม่น้องด้วยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ้านหลังน้อยหลังนี้ด้วยนะคะทุกคนคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ Nong Wray ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย